ใครอยู่ในกล้องคะเด็กหญิงแต่อยู่ในกล้อง ดูท่านั่ง ดูท่านั่งดีไอ้ตูดฮะ ฮะเอาเช็ดตูดเอาเช็ดตูด เห็นตัวเองในกล้องเปล่าเห็นไหมเห็นไหมคะ ฉันเห็นตัวเองในกล้องเล่นอะไรเล่นนิ้วเห็นนิ้วคุณทวดนั่นแหละใช่ไหม เออเอาตบเลยตบเลยเอาตบที่คะ จบเลยค่ะ ฮะ ฮะจะจบเลยนะ ใกล้ไปแล้วค่ะเอาใกล้ใกล้ใกล้เอาใกล้ใกล้เอาสิสิ นอนแล้วมันนอนแล้วนั่นนะฮะ เอาสิ นอนแล้วเราจะนอนนะเอ้ยเห็นหน้าตัวเองมองใหญ่อะมองมองมอง ฮะใครอยู่ในนั้นตาแจ๊ค่ะ ใครอยู่ในนั้นค่ะ ฮะ ใครอยู่ในนั้นทำเสียงอะไรทำเสียงพือใหญ่ ฮะพือเสียงดังฮะ หน้าเต็มจอแล้ว กล้องเก็บไว้หมดแล้ว กล้องเก็บหน้าน้องไม่หมดแล้วดูดิ จะคุบเหรอลูกฮะ จะคุบเลยจะเห็นแล้วนะ ฮะ จะคุบเลยนะฮะ จะเห็นนะ จะขยับออกอีกหน่อยได้ไหม ฮะขยับกล้องอีกหน่อยนะเห็นน้องอ่ะ จับได้ไหม จับแล้วค่ะโอ้งับดูมันงับงับก็จะ <laughs> มันเป็นสาวอยู่แล้วนะลูกจะขวบแล้วนะ11 เดือนแล้วนะเดือนธันวา เดือนนี้พฤศจิกาแล้วธันวาเนี่ยก็ขวบแล้วเดือนธันวานะฮะ ยังไม่เป็นเช้าเลยค่ะ มันทำหน้าที แล้วใครเป็นเช้าแล้วเดชี่ค่ะเดชี่เป็นเช้าแล้ว แต่น้องใจยังไม่เป็นเช้าค่ะ ทำไมน้องใจอยากเป็นหนุ่มหันมามองคุณทวดทำไม หันมามองคุณทวดถามว่าอะไรเหรอ คุณทวดพูด กับน้องนั่นนะลูก มองมองมีจิกกล้องนั่นสิ จิกกล้องเหรอ จิกกล้องนั่นนะเด็กคนนั้นน่ะฮะ เจ้าอ้วน ดูหน้าทีอะเด็กคนนี้อะฮะ หน้าเหมือนพ่อมันขึ้นทุกวันนี่เหรอจับหัวไม่ได้หัววิเศษ ถ้าจับหัวไม่ได้เลยเด็กไม่มีทาง เจ้าเด็กไม่มีทาง ใครมาคุณปู่มานะปู่ตัวร้ายมาอีกแล้ว ปู่มาร้องอีกแล้วแต่ ฮะ ไปจัดการปู่สิ ปู่มาอีกแล้วนั่นนะฮะ ไปเลยไปจัดการปู่แล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะทุกคน ตังร้องนะตังมาร้องหน้าห้องไอ้แสบ กลับมาแล้ว โอ้ กลับมาทำเสียงเพอใส่เลย ฮะ ทำเสียงเพอใส่กล้องเหรอมานั่งจิกกล้องอย่างเจ้าตัวเล็ก ไหนดูสิ นี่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  นี่อะไรอย่ามองทั่วสิมองไปในนู้น เห็นตัวเองไงสวยไหมสวยไหมแต่สวยเปล่า ฮะ แต่สวยไหมคะ น้องแต่สวยหรือเปล่า นั้นแต่ก็สวยเหมือนกันค่ะคุณทวด ไหนทวดน้องอ่ะอ๋อสวยเหมือนใครอ่ะเหมือนพ่อเจ้มเหรอ สวยหน้ากลมๆเหมือนพ่อเจ้มหรือเปล่านะ กล้องมันจะเก็บเสียงเพอน้องได้ไหมเนี่ย น้องเพอเสียงดังมากเลย ดูชี้อ่ะ น้องเพอเสียงดังนั่นนะ ฮะ น้องเพอเสียงดังเลยนั่นน่ะ ชอบนะฮะ ชอบนะฮะ นั่งเล่นกล้องนะชอบนะฮะ ง่วงง่วงตาจะปิด ตาจะปิดไอ้ตูด นอนแล้วลูก ไม่นอนค่ะ น้องเจยังไม่นอนยืนตรงเคารพธงชาติ ลงมาเร็ว ลงมาแล้วห้ามจับหัวค่ะ น้องแต่ไม่ชอบให้จับหัวเหรอลูก ปากเหม็นน่ะทำไมปากเหม็น ทำไมปากเหม็นนะฮะ เจ้าตัวเล็กปากเหม็น เจ้าตัวเล็กปากเหม็นชอบกินแต่เปียกๆไม่ชอบกินเม็ดเม็ดหรอกฮะ แต่ต้องแปรงฟันนะเดี๋ยวทวดขัดฟันให้ ขัดฟันแล้วไงคะ มีคราบน้ำตาแล้วนะตรงนั้นนะเดี๋ยวคุณทวดต้องเช็ดให้อีก ทำหน้าทำตาชีไปแล้ว
แต่มาทำหน้าที่หมอนวดแทนพ่อ ช่วงนี้พ่อนอนข้างล่างนะคะ แต่ก็เลยมาทำหน้าที่แทนพ่อเตี้ยมค่ะ